สวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมอันนี้เรามาดูช่วงบ่ายนะครับผม ตายแล้วตายแล้ว ผู้ใดขึ้นไปนอนทั้งบนนอกแบบนี้เนาะ ผู้ใดนอนอยู่นี่ โอ้หลับอีหลีติหัวหน้า อนิจจาวัตสังขารา อุปัตถวายธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติ เตสังวุปสโมสุว้าย ข่อยกันสิตกคือกันอันนี้ก็ตกใจตื่น
โอ้ยแม่นยังอีก เออ
ข่อยสิตก โอ้จะรับอีหลีติกำลังสิไปเผา
อืม ลมมันเย็น
เป็นไงหัวหน้านอนทางไหน
ลมมันเย็น
ลมมันเย็นเนาะ
ลมมันเย็น
ตกใจเจ็บเลยบ่ได้ปะ
อืม
เออเกิดเป็นตกเลยเกิดเป็นตกหลังคา
โอ้ยมาถ่ายคลิปยัง ลมมันเย็นเนาะ
เอาลมมันเย็น โอ้หลับอีหลีได้เมื่อกี้นะ ถ้าใครถ้าใครว่าอันบันไดว่าพลิกวิ่ง คอยจะได้โดนเติบ โอ้
โอ้ย
เป็นในกลางคืนมาหลับมานอนโอ้กินมามุยเข้าไป
หลับ
โอ้ยเนาะ
<laughs> หลับอยู่ ไม่ได้กินมันมันลมมันเย็นแล้วนอนไปมามันเลยหลับมันลมมันโกก
แม่นบ่ โอ้
โอ้ยเนาะ
นี่ครับอันนี้หลังคาเพิ่นได้ครับ
โอ้ลมเย็นดีเนาะเพิ่นคือบ่เฮ็ดสองชั้นหม้องนี้แม่เย็นแม่ ลมโกกห่วยๆอยู่
นี่ครับอันนี้ก็เห็นนะครับองค์ปูนะครับผมอันนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับโอ้โบแมนยามบ่าย ยามเย็นว่าสันอากาศมันเย็นอากาศมันเย็น ลมมันเย็นพูดข้างบน เอาคือว่าพากันเฮ็ดหลังมุ้งหลังคาถาเพิ่น
มันบ่มีเป็นตัวบอกยิ่ง
อ๋อบ่มีบองยิง เอาบองยิง
บอกหัวมันเด้ หัวบ่บ่สุดบ่จอดบ่
มีอยู่เด้อล่ะบ่แม่นบ่
หาแล้วหา
อืม
แต่มันมีจังซี่มันขายไปสองแผ่นพอดีไปซื้อ
เอาเพราะว่าข่อยอันนี้ข่อยมื้อคืนนี้มื้อคืนนี้เอ้ยมื้อเช้านี่ มื้อเช้าตื่นมาตีห้า ประเด็นมันคือว่ามื้อเช้านี่ข่อยตื่นมาตีห้า เออ ก็เลย จังได๋ข่อยแบบจามภูมิแพ้นะ ข่อยภูมิแพ้บัดนี้ข่อยกินกินยาพิษบัดนี้
โอ้ย
มันว่าแม่นบ่อ่านว่าเบิ่งมันสองแผงอยู่นำกันแผงหนึ่งเม็ดสีขาวแผงหนึ่งเม็ดสีเหลือง
กินสีเหลือง
กูข่อยเลยกินสีเหลือง
เออนอนบาด
ข่อยเลยนอนบัดนี้ ข่อยเลยหัวตะฟื้น
ว่าอยู่ตื่นสามมันคือ
คือถ้าเม็ดสีขาวมันสิบ่ง่วงกันบ่ซะอ่า
แม่นเป็นสีเหลืองยังง่วง
มื้อเช้านี่ผมนุบไปเอิ้นน่ะนะ บ่ทันได้ทันได้สวงเด้ฮะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปมาแล้วไปนอนต่ออีก เดี๋ยวจะนอนอีกจะนอนอีก
นะ
นอนอีกนอนอีก
โอ้ยบางทีมันก็บ่หลับแล้ว
คอยที่คอยที่ถ่ายคลิปไหมโว้ยคนละตกใจเบิด บ่ไอ้บันไดละมันเอาพลิกจังสิแม่
พี่กันตัวมันมันนิ่งเนาะ
โอ้ คนละเงินไดคอยกำลังปีนบันไดขึ้นมาพลิกบับโดดวันเนี้ย แอบใส่กับตื่นยิบละตื่นขึ้นแล้ววะ <laughs> นะครับ อุตส่าห์สิมาแบบว่าถ่ายคลิป คลิปลับบนคลิปลับได้คลิปลับ
อืม
โอ้ เจ้านี่ก็เลยเนาะนอนได้ทุกหม่องอีหลีเนาะยูทูบเบอร์บางกกอกเนาะ สร้างไปใส่แล้วสร้างต่ำไปใส่แล้ว
ไปพักผ่อนใส่บุนี่
โอ้ อ๋อ ไปยังบ้านนน อืม เพื่อเศร้าต่อ
หม้องใดอันนี้ ที่หม้องใด
บ้านต้นฮักเด้ที่ให้จะทันนะ
โอ้หลังใหญ่พุ่นน่ะ
เออ
โอ้มีอยู่บ่ เอ้ยเขาคือว่าราคามันสูง ว่าราคาสูง
อืมโอเคครับว่าสิมาลักลับแอดไส้ บันไดแล้วบ่เป็นใจ ลักลักคลิปหลับแอดชัยนะครับ
กดดับแล้วบ่
เออ
ว่าหยุดจะข้าวแหน่
อืมฮะ
สิเว้านำอยู่หยุดจะข้าวแหน่ เออนี่เฮ็ดคลิปอยู่
อ๋อเพิ่นคือเข้าหลังบ้านเนาะบ้านนั้นเนาะ
คือเพิ่นสิส่งขึ้นมุมนี้เลยเด้ถ้าเข้ามามันก็ต้องอ้อมไปที่รถตู้เด้
โอ้
เพิ่นส่งทั้งเที่ยมาแล้ว
ไม่ยังไงพักกันมาแต่ไส พักกันมาแต่ไสครับ
มาแต่นะ
พักกันไปหานอนนามา โอ้ปวดโพคัก
โอ้ผมไม่อยากโดดขึ้นโดดลงเด้อหม้องนี้ กองหลาย
เออเฮ้ยอยากนอน
แหม
เพิ่นพากันมาใส่นอนบัดนี้เนาะ
มันแต่มาก็ไม่อยากนอนรถ
โอ้พี่วีมาแต่ไสบาดนี้
ฮะ
นะ
โอ้พี่วีมาแต่ไสครับ
นี่ก็
ถ้าไทยก็ได้อะไรไงไฟแห้งนะ
เฮ็ดชีพ
ฮะ
ถ้าไทยก็ได้หรอกมาไม่ไฟแห้งหรอกดำ
ไอ้ตะปูยึด
หาเดียวแยง
<laughs> เงี้ยยังดำเงี้ยยังดำ
ฮะ
ใช่
มันก็นอนนะ
นอนหัวตะตื่นให้กัน
โอ้ยเครื่องเย็นดีเด้คือ
ไผ
ตัว
ตอนมันคือบ่เฮ็ดหม้องนี้เป็นสองชั้นเนาะ
บ่ ชาร์จแบต ตัด
ครับลงไปซื้อแผ่นนะ
แผ่นลูซิ่งข้างกะเลี้ยวนี่จังว่าแซ่บนี่
นอนนอนสองชั้นสำบายเย็นคือหยังนี่
ข้อยก็ว่าอยู่ว่าสิว่าขึ้นมานอนนำเจ้าอยู่
นอนหลับเมื่อกี้ถ้า
เฮ็ดแผ่นเลยนี่
ตื่น
โอ้ยรับแต่เช้าพระเจ้าหั่น
บ่อันแอดไซว่ากูเฮ็ดให้เราตื่นยังวะกูว่าจะเอาลัก ถ่ายคลิปลับอยู่
เบิ่งว่า ลมเย็นอีหลียิ่งกว่าทั้งใต้
ฮะสิลากรับกัน
เออ
โอ้ยคนเห็น มันอยู่สูงโพด
<laughs> บักดำบักดำ
โอ้ยตายตายนั่นนี่แนมหนากันบ่ติดเด้ <laughs> ลักรับกัน
<laughs>
ซอยซอยมันแล้วซอยซอย
นั่นเห็นบอลเราบอกว่าเราสิซ้อยเลย <laughs>
ว้า
สั้นที่สองอะนะ
เอาตรงมาพี่เลยสู้ไอซิดเลยบ่หลอดลงไตมันบ่เอาไปตัด
เก่าคืนในเรื่องตัวพอดีได้เพิ่นเอาตังมาสามเมตรได้ดำ
ขอโทษครับ
โอ้ยหนอ
ขอโทษได้บ่ล่ะ
บ่ได้
บ่
บ่ให้อภัย เออ มันเข้ามา เอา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 เบิ้งเบิ้ง ลุงปีนกำแพงเด้อเบิ้ง
ไอ้บ่ปีนจอยมันจะนะ
ลุงปีนกำแพงพอพอว่ามาแล้วเอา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 
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอนุราลำพูนพาวเวอร์มาแล้วครับ
เอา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 โอ้
ซื้อซื้อเห็นรถซิ่งมา
ลุงปีนกำแพง
ไปแล้วไปแล้ว มอสุวรรณ มอสุวรรณ มูลานเต็ด อยู่
อืม
วานอนวันนี้
อันไหน
มอสุวรรณนี่แหละ ไปยกแผ่นสังกะสีมาเด้อเดี๋ยวนี้ ไปยกมาซอยกัน
ไปยกมาตัวบ่แล้ว
หัวตัดแล้วแล้ว
ผู้ใดตัดกับผู้นั้นยกตัว
ตายนะนี่ตาย
ตาย
เจ้าว่าจักแผ่นเจ้าว่าอยู่นั่น
ก็แล้วแต่แล้วผู้ใดบอกให้ตัดจักแผ่นก็ตามแล้ว
นั่นนั่นเจ้ายาบาดนี่
เออผู้ใด
เจ้ายาบาด
ผู้ใดตัดผู้นั้นก็ยกตัว มันแม่นบอกว่านะ
แหมแต่เพิ่นไล่จากปุ่นมา
เออก็ยังว่าแหละคือพอว่างไว้นี้ โอ้ยหนอไปยกมานะแม่ โอ้ย
เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
ผู้ใดผู้ใดตัดผู้นั้นก็ยกตัว
เบิ่งผู้ซอยสิว่าสิซอยข่อยตัดนะ
ว่าสิซอยตัด
ใช่
นอนตั้งเช้ามาแล้วไปนอนต่อ
ใบข่อยแตกมันเพิ่นไปสิเป็นซอยนั่นจะเอาตอนเอามาตัดช่วยแป๊บนึงว่ะ
มาแล้วก็ไปนอนต่อแม่นบ่
ใบเขาละแตกเขาเลยว่าเปลี่ยนใบ
อืม
ปฏิห้องหาอีกจักเหี่ยวไปซะ
หายเลย
เห็นแต่หลังไวๆไว้มาแม่มาเลยฮะ อันไหน
อามาติ
โอ้ยแล้วเรียบร้อย
อามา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 
แล้วเรียบร้อย
นี่ตัดเขาเลี่ยมนี่นะนี่ ต้นไม้นี่นะ ใส่คือกันหัวหน้ามา
เอาไว้อยู่แล้ว
เออเอาไปตัดนี่ละ ตัดเขาขอบไม้นี่ละโอ้ยบ่หูเรื่องหูเล่ายังโอเคครับสำเนียงนะครับคลิปนี้ครับ
เจาะเจาะหูละสวม เจาะหูละสวมลงมาแต่พุ่นบ่ได้บ่ ฮะ
เดี๋ยวไปหาบักไอ้ใส่บักดำหานอนเว้นกันครับ
บ่ต้องใส่ดอกกันเรื่องนอนเว้นน่ะ เจาะหูจังซี่นะสวมลงมาแต่ปลายใหม่
เออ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 คือคือคือครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ลง ได้การนะ
บอกกับมันแห่งไร้สาระครับ
ตัดเอาบ่นี่ตัดจังนี้